อย่างที่บอกไปนะครับว่าแม่ความดังของหมูเด้งครับก็เลยทำให้เกิดการเอาความเป็นหมูเด้ง
อ่า
ไปในการต่อยอดอาชีพต่างๆยกตัวอย่างเช่นเจ้านี้ครับ
อะไรบ้าง ค่ะ
วุ้นนะครับเป็นวุ้นมะพร้าวครับเขาก็ทำขายอยู่แล้วล่ะครับแต่ความดังของหมูเด้งทำให้คนทำวุ้นมะพร้าวก็ต้องทำเป็นวุ้นมะพร้าวหมูเด้งครับ
โอ
อ๋อหน้าตาก็อย่างนี้แหละครับ
้ ขายดิบขายดี
ตุ๊บตะมุตะมิหน้าเอาไปเลี้ยงนะครับเอาไปเลี้ยงไว้ในท้องนะฮะ
ค่ะ <laughs>
ครับผมเพราะว่ามันอวบดีเหลือเกิน
จะอิ่มดี ค่ะ
คุณสุดารัตน์เจ้าของบอกว่าพอกระแสหมูเด้งมาขนมวุ้นมะพร้าวน้ำหอมรูปหมูเด้งก็โอ้ได้รับการตอบรับดีมากมียอดสั่งเข้ามาเป็นจำนวนมากแกบอกจนผลิตไม่ทันนะ
แน่
ส่วนใหญ่ก็เอาไปเป็นของขวัญให้กับเด็กๆนั่นแหละครับเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากสำหรับกรรมวิธีการทำหมูเด้งน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมครับเขาพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะฮะหยอดน้ำวุ้นมะพร้าวน้ำหอมลงในแบบนะครับตัวหมูเด้งแล้วก็ตาก็นี่ครับทาสีดำแต่ว่าเป็นสีใส่มะเขาเรียกอะไรนะสีผสมอาหารนะครับ
อืม อ่า
แก้มก็สีชมพูหยอดน้ำวุ้นนะครับเอาไปแช่ตู้เย็นวุ้นก็แข็งตัวมาตกแต่งสีสันสวยงามนะครับด้วยขนมลูกชุบนี่แหละฮะ
เออ นะคะ ค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ หมูเด้งยังไปอยู่ในกระทงด้วยคุณผู้ชม
ครับ อืม
นี่เห็นไหมช่วงลอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ย หมูเด้งก็เป็นที่นิยมมากนะคะ เขาก็เลยเอามาทำขายบนเพจปู
อืม
รับงาน อ่ะ เขาเรียกปูงานริบบิ้นเนี่ยนะคะ ปรากฏว่ากระแสตอบรับดีมาก
อืม
น้องหมูเด้งก็ช่วยเงิน
ครับ
ช่วยทำให้สร้างเงินสร้างทองให้กับ
อืม อืม
คุณพี่อารมณ์มะยมทองของเราเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ครับ เห็นไหมอันนี้กระแสหมูเด้งนะฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอาชีพที่ดูแล้วแบบค่อนข้างจะเสี่ยงจะแปลกหน่อย
อะไรเอ่ย
เออมีเหมือนกันนะคุณรัชนี
อุ้ย
นี่ไง
อะไรอ่ะ
ต่อหัวเสือ
นี่เป็นอาชีพทำเงินนะ
เลี้ยงเป็นอาชีพได้ครับแต่โอ้โหหลายคนบอกว่าเออดูได้นะแต่ว่าจะให้ไปเลี้ยงเนี่ยมันดูเสี่ยงยังไงไม่รู้แต่คุณพี่เจ้าของก็บอกว่าชีวิตผมไม่ได้เสี่ยงอะไรชื่อว่าพี่รุ้งนะครับนามสกุลจำปาทองอยู่ที่ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
เลียนแบบได้ไหมเนี่ย <chuckles> อืม อื้อหือ
นะครับแกเลี้ยงต่อหัวเสือขายเริ่มต้นจากนี่แหละครับภรรยากับแกเนี่ยชอบกินตัวอ่อน
อ๋อเออ
ไอ้ไอ้ต่อหัวเสือ แต่มันหายากแล้วราคาแพงมากก็เลยคิดว่าเอ๊ะเมื่อเราชอบอย่างนี้แล้วราคามันแพง
เลี้ยงซะเลย
เราลองเลี้ยงกินก่อนสิเอ้ยพอเลี้ยงได้นี่มันขายได้ได้ราคาด้วยคุณรัชนี
น่ะ ต่อหัวเสือเนี่ยเขากินลูกใช่ไหม
อ่า
ตัวอ่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
โอ้โหแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะ
ค่ะ
ต่อต่อยนี่บางทีสลบเลยนะ
โอ้ต้องสวมชุดค่ะ
เออ เออนะครับ
นี่ต้องมีการแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอาชีพทำเงินนะคะ
จะเป็นเล่นไป
แต่ว่าคุณผู้ชมคะ ต้องมีความเชี่ยวชาญ
ครับ
นะคะ แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์ชนิดนี้ด้วย
อืม เวลาจะไปเก็บเกี่ยวทำไงครับต้องสวมชุดใช่ไหม
ชุดอวกาศค่ะ
อ่าแล้วก็มีอุปกรณ์ใช่ไหม
อ่า
นะฮะทำยังไงให้ต่อมันแบบว่า ไม่ไม่มาลุมตอมเราเขาก็มีนะฮะเทคนิคเขามีเอาสำลีชุบน้ำมันก๊าซปิดปากทางเข้าออกรัง
ใช่
นะฮะมันก็จะช่วยให้ต่อเนี่ยนะครับ
โอ้โห
ไม่ยุ่งกับเรามากแต่มันก็ตุบตับตุบตับตุบตับนั่นนะ
โอ้โห โอ้โหนี่ไง
นี่ถ้าไม่มีอุปกรณ์ป้องกันนะคุณรัชนีเอ้ย
เออ
นะฮะเรียบร้อย
แต่ลูกขาวๆใช่ไหม
นะครับ
เขาบอกกิโลหนึ่งเป็นพันเลยนะ
อืม ครับ
ใช่ไหม กิโลประมาณห้าร้อยถึงพันหนึ่ง
อืม
แล้วแต่ช่วงนะคะ
ครับ
อ้าว คุณผู้ชมคะ
อืม
อาชีพทำเงินที่ออกในรายการเรื่องพบค่ำของเรามีหลากหลายนะคะ
อืม
เรื่องของพืชพันธุ์เนี่ยก็น่าสนใจ
ครับ
บางท่านบอกที่ดินมันน้อยๆทำยังไงดี
อืม
ก็ปลูกไม้ที่มันกินได้ด้วยสวยงามด้วย
อืม
นั่นก็คือดอกไม้กินได้ แล้วกินได้แล้วมันจะขายยังไงอ่ะ
อืม
เอาขายแบบพรีเมียมสิเอามาจัดเป็นเซตเลยนะคะ
อ่า ครับ
อย่างที่บ้านของคุณเมชยานาควิสุทธ์เนี่ยนะคะ
อืม
แกเป็นนักออกแบบกราฟิกดีไซน์ และเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะแกก็เลยปลูกดอกไม้กินได้
อืม
แล้วก็ขายแบบพรีเมียม คือใครที่สั่งของแกนี่ถือว่าเป็นคนพิเศษของร้านเลย
อื
นี่เห็นไหมคะ
ม
แล้วก็มีเมล็ดพงเมล็ดพันธุ์ให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วมีประโยชน์เพราะว่ามันเป็นไม้ที่กินแล้ว
อืม
ดอกไม้กินได้แล้วเนี่ยมันคลายเครียด
ครับ
นี่ สิบสาม
อืม
สิบสอง ชนิดด้วยกันนะคะ แล้วแกขายเป็นถาดๆนะคะ วันหนึ่งเนี่ยรายได้ของแก
อืม
สิบห้า ถาดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยบาทต่อวัน
อืม นี่
และเป็นสาวสวยนะคะ
เออดอกไม้กินได้
อยู่ อ่า อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
เออ
ส่วนอีกอันหนึ่งครับท่านผู้ชมยิ่งไม่ค่อยได้เห็นนะ
อะไรเอ่ย
ข้าวแกงหมา
อันนี้เป็นอาชีพทำเงินที่แบบว่า
อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะ เออ
แตกต่าง
ข้าวแกงหมาคนไม่เกี่ยวว่างั้นนะแต่ว่าแกประดิษฐ์ประดอยทำเป็นข้าวแกงเนี่ยเสมือนหนึ่งว่าทำให้คนกินเลยนะ
เออ ปกติเราจะเอาเศษอาหารให้หมากิน
เออ
แต่นี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับเอามาปรุงใหม่หมดเลย
เออ
ซื้อของใหม่ตอนนี้คนที่รักหมาเนี่ยเขาก็เออก็อยากให้น้องได้กินของที่มันดีๆ
เรียกน้องเลยเหรอ
ไม่ใช่เอาเศษอาหารใช่เขาเรียกน้องเลยบางคนเรียกลูกด้วย
<laughs> โอ้ย
เออ
เออ แล้วเรียกลูกว่าไง
เรียกหมาเป็นลูกแล้วเรียกลูกเป็นหมาเฉย
เอ้ย
อย่างนี้ก็มี
เออ
นะครับแกก็ขายได้เป็นเอาของที่เอามาทำยังกระดูกไก่เออกระดูกไก่แล้วก็ไก่อบอะไรต่อมีอะไรนะคือโอ้โห
อืม
ตูดไก่ก็มีนะครับเอามานึ่งใช่ไหมหลากหลายนะครับแกขายขีดละสามสิบบาทข้าวเปล่าอีกสิบบาทนะ
อืม อ
มีขายข้าวเปืล่าให้ด้วยนะเอาไปผสมกันเนี่ยครับมันเป็นการฉีกอาชีพมากเลยอ่ะ
ม น่ะ อ่า
ได้รับความนิยมมากนะครับ
เออ เพราะคนรักสุนัขเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อ่า นี่แหละครับร้านแกอยู่พิษณุโลก
แล้วแก เดลิเวอรี่ ด้วยใช่ไหม
เออใช่
ก็คือบริการส่งถึงบ้าน ถ้าไม่อยู่บ้านก็เอาไปให้ด้วย
นี่ เออแกก็ช่างคิดเนาะ
คือขังหมาไว้กับบ้านก็จริง
น่าสนใจเห็นไหม
แต่ว่ามีคนส่งอาหารให้ค่ะ
อืมเออ
จะให้ดูเรื่องนี้
ครับ
ต้องคือพี่เขาอ่ะฝากขอบคุณรายการมาด้วย
อ่า
เพราะว่าออกรายการไปปุ๊บแล้วอ่ะ
อ๋อ ครับ
ขายดีแค่ขายอะไรไปฟังแกค่ะ
อืม
หลังจากที่คุณกำภูรินีได้ นำรายการเรื่องของข้าวหลาม
ไม่ตัดมา
ทุเรียน นะครับไปออกรายการ นะครับก็ในเรื่องของ อาชีพทำเงินนะครับรายการเรื่องพรบค่ำนะทางช่องเก้านะครับทำให้การ ติดตามของประชาชนได้ติดตามเข้ามาค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ ทำให้ หลังจากที่ได้ออกรายการไปแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดรายได้ ของประชาชนนะชาวบ้านที่ทำข้าวหลามเนี่ยเข้ามา เยอะมากนะครับเยอะมากเพราะฉะนั้น รายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการหนึ่งที่เป็นการส่งเสริมนะครับเป็นแนวทางให้กับ ชาวบ้าน ได้เรียนรู้แล้วก็ได้รับทราบนะครับถึงวิถีอาชีพนะครับที่ได้ ทำให้ชาวบ้านได้มีรายได้เพิ่มเพิ่มขึ้นซึ่งเหมาะกับ ถ้าพูดถึงว่าในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ก็ขอเรียนเชิญคุณกำภู-รัชนีครับเรียนเชิญที่สวนทองพิญโยนะครับทุเรียนหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับเพื่อมาดูได้สาธิตดูในเรื่องของทำข้าวหลามทุเรียนนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณเดือน มิถุนายนถึงเดือน มิถุนาสิงหากันยาตรงนี้ครับแล้วก็ได้รับความอร่อยอย่างแน่นอนขอเรียนเชิญนะครับ
อืมขอบคุณครับนี่ไง
จำได้นะ แกทำข้าวหลามทุเรียน
อ่า
มิถุนาสิงหากันยาเดี๋ยวลงไอ้ในปฏิทินเลย่ค่ะ
อา
ว่าจะไปชิม
เออโอ้โห
ที่อำเภอนายงจังหวัดตรังนะคะ
จังหวัดตรังเนาะ
ค่ะ อยู่ที่ตำบลนาข้าวเสียค่ะขอบคุณคุณพินโย
ครับ หลายท่านนะเคยชมแล้วในรายการเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วแกก็บอกว่าหลังจากออกรายการไปก็ตอบรับดีมากก็ดีใจนะครับ
ชาวบ้านได้ประโยชน์เพราะว่า
ก็เป็นวัตถุประสงค์ของรายการนะฮะที่ต้องการให้
เออ
เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมด้วยนะครับเวลาเราชมรายการเราก็อยากจะ ได้สาระประโยชน์นะครับสาระได้แล้วแต่ว่าประโยชน์เนี่ยบางทีมันอยากให้ตกถึงชาวบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ดีใจมากจริงๆที่ฟังข่าวเดี๋ยวมีโอกาสเราไปเยี่ยมแน่นอนนะครับ
ค่ะ